เอาละครับสำหรับคลิปนี้ครับเราก็จะมาเปิดคลิปกันที่ชายแดน ไทยลาวที่ตำบลนาแห้วนะครับ อำเภอนาแห้วจังหวัดเลยก็คือว่า ฝั่งตรงข้ามนะครับเขาก็จะเป็นสปป.ลาวนะครับมี น้ำเหืองใช่ไหมน่าจะใช่ขั้นไว้นะครับตรงนั้นก็คือฝั่งลาวเนาะ สามารถข้ามไปข้ามมาได้นะครับ เฉพาะวันพระนะครับอยากรู้วันพระวันไหนก็ดู ChatGPT เอาก็ได้นะครับ ก็คือถ้าวันพระเนี่ยตรงนี้เขาจะเปิดให้คนข้ามไปข้ามมา ไปซื้อจับจ่ายซื้อเบียร์กินได้นะครับเนี่ยตรงสปป.ลาว อ่ะทีนี้ กลับมาครับ ว่า คลิปนี้เราจะพูดถึงเรื่องของ อัตราการกินน้ำมันของ Africa Twin นะครับ ก็คือวันนี้เราออกทริปจากขอนแก่นมาที่อำเภอนาแห้วนะครับก็คือมาเส้น ขอนแก่นชุมแพน้ำหนาวเพชรบูรณ์คืออ้อมเนาะ แล้วเราก็มากับสมาชิก TRK คันนี้เคยรีวิวไปแล้วคันนี้รถผมเองนะครับแล้วก็เวอร์ซิส ของสมาชิกแล้วก็อีกคันหนึ่งนะครับเป็น Africa Twin L1 เหมือนกัน เดี๋ยวจะให้ดูว่า เติมน้ำมันเป็นยังไงนะครับ ก็คืออย่างนี้นะครับเราจะเริ่มตั้งแต่ว่า เติมเต็มถัง นะมาด้วยกันอย่างนี้เติมเต็มถังเราไม่สนนะว่าเติมเท่าไหร่ ก็คือ เกียร์ธรรมดากับ DCT เดี๋ยวเติมเต็มถังด้วยกันทั้งคู่ ไม้แรกก็คือวิ่งทางตรงจากขอนแก่นไปชุมแพก็คือตรงอย่างเดียวไม่มีขึ้นเขาเลย ความเร็วเท่ากันขี่ตามปกติเหมือนกันนะครับ ออกพร้อมกันเดี๋ยวเราดูว่าการกินน้ำมันทางตรงเรียบๆเนี่ยมันจะต่างกันแค่ไหนเดี๋ยวดูว่าเติมเท่าไหร่ ใช้ทั้งหมด 4.49 ลิตร นะ วิ่งมาความเร็วเท่ากันใกล้เคียงกัน ใกล้เคียง ใช้ไปทั้งหมด 5.39 ลิตรนะฮะ 5.39 ลิตรอันนี้คือทางเรียบ ระยะทาง 80 กิโลวิ่งมาด้วยความเร็วพอๆกันก็ แบกของเท่ากัน นะครับ ไม่ได้เร็วกว่ากันสักเท่าไหร่ DCT ใช้น้ำมัน 12 ลิตร ก็คือข้ามมาจาก ข้ามน้ำหนาวข้ามเขาค้อมา ใช้น้ำมัน 12 ลิตร เดี๋ยวมาดูรถเกียร์นะครับว่ารถที่มันเป็นเกียร์เนี่ยมันใช้เท่าไหร่
ตัดเลยนะครับ 360ครับ
ถึงคอไหม
พอแล้ว
โอ้โหเอาเลย ถึงคอเลย 360 ใช้น้ำมันไป
10 ลิตร
10 ลิตร
อันนี้10 ลิตรนะคะเติมไป 10 ลิตร
โอ้โห ใช้น้ำมันไป
นี่สแกนเหมือนกันเนาะ
อ่ะทีนี้ สรุปแล้วครับก็คือ เป็นไปตามคาดว่า ตัว DCT เนี่ย มันกินกว่าตัวมีคลัตช์แน่ๆนะครับ แต่ทีนี้เนี่ย จากการทดสอบในเบื้องต้นคลิปแรกก็คือ เติมถังแรกวิ่งจากขอนแก่นไปชุมแพคือตรงอย่างเดียวตรงอย่างเดียวนะ ไม่มีขึ้นเขาขึ้นเนินอะไร มันกินพอกัน บอกเลยว่ากินพอกันไม่ต่างกันใช้น้ำมันประมาณ เหลื่อมกันไม่ถึงลิตรครึ่งซึ่งอาจจะเป็นแค่การเติมน้ำมันที่ไม่พอดีกันแค่นั้นเองแต่นะครับ พอถึงช่วงระหว่างจาก ชุมแพเราเติมใหม่เนาะเต็มถังแล้วข้ามน้ำหนาว เขาค้อนะครับซึ่งเป็นเส้นทางภูเขา นะครับ โอเค เป็นตามคาดว่า DCT กินกว่านะครับอย่างปกติเนี่ยแหละว่ามันกินกว่าแน่ๆแต่ว่านะครับ ระยะทางที่มันกินไปเนี่ย มันกินกว่าประมาณ
2 ลิตรเหรอ
2 ลิตร 2-3 ลิตรซึ่ง จุดหมายเดียวกัน ปลายทางเดียวกันเพราะฉะนั้น อยู่ที่เราเล่นเกียร์แล้วว่าถ้าเราใช้เกียร์อย่างถูกวิธี โอกาสที่มันจะกินเท่ากันเป็นไปได้แต่ยากนะครับผมบอกเลยแต่ยากแต่ถามว่าขับสนุกไหมอัตราเร่งดีกว่าไหมอันนี้ฟันธงให้เลยว่า DCT อัตราเร่งดีกว่านะครับชัวร์นะครับ เอาจริงจริง DCT อันนี้ไม่ได้อวยรถตัวเองนะครับ DCT ของ Honda อัตราเร่งดีกว่ารถมีเกียร์นะครับเอ้ยรถมีคลัตช์ แต่ว่ากินน้ำมันกว่าประมาณ จาก ขอนแก่น เพชรบูรณ์เขาค้อมานาแห้ว ตัว DCT จะกินน้ำมันมากกว่านะครับประมาณ 4-5 ลิตรเลยนะพอถึงจุดปลายทางเนี่ย 4-5 ลิตรซึ่งโอเคก็ลองดูแล้วกันว่าเป็นจุดหนึ่งที่ สำหรับคนที่อยากจะเลือกว่าเราจะใช้เกียร์ธรรมดาหรือจะเป็นเกียร์ DCT สรุปได้ว่า DCT กินน้ำมันกว่าแน่นอนนะครับ แต่กินในอัตราเท่าที่เห็นนั่นแหละว่าเราจะรับได้ไหมถ้ารับได้ก็จัด DCT ครับขี่สนุกกว่าแน่นอน พวกนี้โดนเชือดหมดแล้วเนี่ยแหมพวกนี้โดน DCT เชือดหมดแล้วเนี่ยนะอันนี้ โดนละ เชื่อยังว่าโดน DCT เชือด โดนละโดน DCT เชือดนะครับทีนี้ก็ไปพิจารณาเองว่าเราจะเลือก ใช้ตัวพันที่มันเป็น DCT หรือจะเป็นตัวมีคลัตช์นะครับผม